มาหอดบ้าน
สวัสดีครับ วันนี้มาพบช่องลุงพันธ์ออนทัวร์ วันนี้ลุงพันธ์ออนทัวร์ยังขายไก่เหมือนเดิมครับ
เฮ็ดอาหาร
ขายดีเหมือนเดิมครับ ดูครับ ลูกค้าเยอะ
อร่อยครับ
ถ้าหากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ และกดติดตามตามด้วยกระดิ่ง
ขายน่องไก่เนื้อไก่
เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้มาดูว่าลุงพันธุ์จะได้สักกี่บาท
ตับไก่ไตไก่โตไก่
นี่ครับ ลูกค้าเยอะ
สด มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ
สวัสดีตอนเช้านี้ลุงพันธุ์มาขายตอน
หน่วยบริการของเฮา
ตี 5 ครับ ดูครับ กระรอกครับ
ไก่ปีกไก่โครงไก่ตับ
กระรอกมาดูตอนเช้าครับ มาดู เช้านี้ยังขายดีเหมือนเดิมครับ เนี่ยอะไร
เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข่าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
น่อง น่อง
มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
แม่น
ขายน่องไก่
ยามมื้อแลง
เนื้อไก่ เรื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ ใหม่ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้นฟู คอยรับหนู
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ
นี่ตั้งแต่เนี่ย
เชิญครับ
งามค่ะงามแน่แหม่
ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่
เขาเฮ็ดพอดีแล้ว ตอนนั้นพอดีแล้ว บ่ได้นั่นเลย
ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่
เอาหนังให้นำ เอานี่ให้นำกัน
อันนี้
อันนี้เท่าไหร่กันนี่
50
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกัน
ไปเก็บยาง
หนังก็ดีดีเด้อนะ
นี่แม่หนังแม่ไปทอดแม่ยานะ เบิ่งดูลูกหลาน เบิ่งดูน่ะ มันติดเนี่ยพร้อมเด้ หนัง
เนี่ย คนติดดีดี เอาคนโล 2 โล 3 โล
โลเท่าไหร่
โลละ 70 บาท เอาไปทอดไหม
เอาดีได้ไหม มาทอด
กูดูละ อ่านอ้อมไก่แกงไก่นี่ก็ใส่สะเดาเด้ ใบสะเดา
อันนั้นจะเกินไปโพดนะ
อันนี้มันกับไก่แน่ ไก่นี่แหมใส่สะเดาแหม
ปีกไก่ กับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความเอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ สดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความเอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่า พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ เลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าทอด สุดยอดแห่งความเอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้
ก็ได้นับเงินอยู่ห่ามึง
ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่
ไปสั่งอีหยัง ตีนไก่ ธรรมชาติ
ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้ หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โต เฮียนพ่อแม่น้องครับ
อย่างละครึ่งนึง ก็บ่เอาใส่
ครับ มาแล้วครับ มากัน
ตาพันแล้วลูก เร็ว
นี่ นี่ แน่ ยิ้มหน่อย นั่นน่ะ
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพง
เอา จะบ่เอานั่นมาติ
มาแล้วครับ มาแล้ว
เอามาหยัง มันบ่มี
ขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้ว ไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถ
ดีบ่ได้ไปไกลเนาะ
ครับ
ไปปิ้งธรรมชาติบ้านเฮา ถ้าเขาปิ้ง คือปิ้งเขานี่ จักมันหมักจั่งใด มันสิหักสิต้น มันเฮ็ดจั่งใด เท่าไหร่
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ตีนไก่
90
ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่าง ปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะ กับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ พ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้นฟู คอยรับหนู
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ ปีกไก่ครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้นฟู คอยรับหนู
มาแล้วครับ
นี่ดำ เอาแงะนะ นี่ดำมาแงะ
เอาออกไปหั่นละ
เครื่องในไก่สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วย
นี่ยายขา ขาสวยๆ ไปปิ้ง
มีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้
ไปทางสวยนี่ล่ะ หมดยายง่วงน่ะ หาพัตตาแบง
พวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่
ลุงสิมาเลี้ยง
ไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด แล้วครับ
มันบ่ย่อยได้ยายน่ะ
ตัวนี้ล่ะ คนมักเป็นหยัง
ครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะ
ตัวนี้ล่ะดี ไปปิ้งไปหยัง
ของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
ตับก็งามๆ
มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องแล้วครับ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ โตไก่
50 70 บาท
สะโพกตัด
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องแล้วครับ ความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ปิ้งย่าง ปิ้งทอด ยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ไก่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องแล้วครับ
มันนัวกว่ากัน
ได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่
หลังจากกินของแล้ว เราก็ว่ามือ
อร่อย
ทางอำเภอจะมีโครงการนะครับ มีโครงการ ขอเชิญชวน
เฮ็ดให้มีให้องค์พระ
ในเรื่องความเย็นนะครับ เป็นมีครับ มีทางหลวงพ่อที่วัดเขานะครับ
ใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ
ยายนอนอยู่
ไก่ เนื้อไก่
ไปนอนภูเวียง
โครงไก่ ตับไก่
ไปนอนไก่ให้ปลูกไว้
ตีนไก่
ไปเป็นหมู่อ้าย
มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้อง เข้าได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันแล้วไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการ
มันดีด้วยนะ
เชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือน ความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่
เออ เอา เอา
สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพง
มาดูเอา นี่
มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ ไก่ ไส้ไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกกวักมือเรียก โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ กันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด ไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ
ไก่เหนียวครับ
สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้น
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไส้ไก่ โตไก่ เครื่องในไก่
สำหรับคลิปนี้ลุงพันธุ์ออนทัวร์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 40 นา